สวัสดีครับท่านผู้ชมตั้งหลายวันครับท่านผู้ชม ที่เรามาดูแลเรื่องต้น ทุเรียนพันหมอนทองครับ อาการของเขาก็คือว่า <coughs> เมื่อวันจันทร์ก่อนนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับ นี่ครับอาการของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเมือกแบบนี้ครับ เป็นเมือกครับ เป็นเมือกลำต้นนะครับ รอบลำต้นเลยนะครับท่านผู้ชม เราจะมาผมก็แก้ไขอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ไม่ได้เอาปูนขาวมาด้วยนะไม่ได้ไม่ได้ซื้อ ไปถามร้านที่เขาขายฮอร์โมนที่กำจัดพวกเชื้อรายังไม่ได้ไปถามเลยครับ วันนี้ก็สงสารเขาครับ คงจะ เอา ที่โคนต้นนะครับเขามีความชื้นเยอะเกินไปนะครับเราก็จะเอาออกก่อนครับช่วงฤดูฝนนะครับท่านผู้ชม ความชื้นช่วงฤดูฝนนี่เราออกก่อนครับ ต้นที่มันเป็นๆนะครับผมก็คงจะใช้วิธี เอา อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม อี เอ็ม แบบ ธรรมชาตินะครับคือผมหมัก ด้วย กากน้ำตาลนะครับ นี่ครับ แล้วก็มี นี่ อี เอ็ม เข้มข้นนะครับท่านผู้ชม นี่ อี เอ็ม เข้มข้นกากน้ำตาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็เอาน้ำมาประมาณสักสามลิตรครับท่านผู้ชมนี่น้ำเปล่านะครับน้ำในบ่อน้ำนะครับ เราก็จะใส่ อี เอ็ม เข้าไปประมาณประมาณสัก กะประมาณครับเอา เอาใส่เข้าไปประมาณสักสิบฝาของเขาเนี่ยครับประมาณสิบฝานะครับเอา ลองดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบฝาครับ อ้าวสิบฝาพอครับ เพื่อให้เขาเจือจางเพื่อเราจะไปล้างพวก พวกมูก เราจะเดี๋ยวผมขอ เปลี่ยนหน้ากล้องครับ ปรับหน้ากล้องสักครู่ครับ ปรับขายางออกลงก่อนครับ ได้นะครับเห็นนะครับ เราก็ เอาใบไม้ครับที่อยู่ข้างล่าง ช่วงหน้าแล้งเราต้องคุมอยู่ดีครับแต่ช่วงฤดูฝนตอนนี้เราไม่คุมนะครับเพราะว่าเกรงว่าจะเป็นเชื้อราเราจะล้างแล้วครับท่านผู้ชม ล้างลำต้นให้สะอาดครับ ก็มีสกอตไบรท์นะครับท่านผู้ชม เราทำความสะอาดเขาเสียก่อนครับแล้วแล้ว พวกปูนแดงปูนอะไรเราค่อยว่ากันนะครับ คิดว่าอีกประมาณสักสองวันนะครับผมคงจะเข้ามานะครับ ขั้นตอนนี้ก็ถือว่า ก็ถือว่า ทำดีที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่มี เราไม่รู้วิธีอื่นครับ วันนี้ก็ถือว่า เดาเอาครับ เพราะว่าน้ำ อี เอ็ม นี่ เวลาเขาอยู่ในกระถาง กระถางนี่ ตัวหนอนยังลงเข้าไปไม่ตายนะครับ เออเราก็ล้างแบบนี้ครับหาความสะอาด เดี๋ยวเรามาดูอาทิตย์หน้าว่า มูกเขาจะหายไหมนะครับ เราก็มาเรียนรู้ด้วยกันครับท่านผู้ชม <laughs> โดยปกติแล้ว ผมที่อยู่ยูทูบนะเขาก็จะ อาจารย์หลายท่านเขาก็จะ ใช้พวก ยารักษาพวก เชื้อรานะครับแต่วันนี้เราก็ใช้ อี เอ็ม นะครับท่านผู้ชม ล้างเขาซะก่อนครับ ทำความสะอาดเขา แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เขาสะอาดแล้วครับ แต่น้ำ อี เอ็ม เนี่ยอย่าไป ใส่กับต้นไม้อื่นครับไม่ต้องเสียดายครับเททิ้งเลยครับ เพราะว่ากลัวเชื้อราจะไปติดกับต้นไม้อื่นได้ครับ เอาครับตอนนี้เขาก็สะอาดแล้วครับท่านผู้ชม สะอาดไประดับหนึ่งแล้วครับ มาดูด้านนี้ครับ อ่า เอาด้านนี้เห็นไหมครับ ด้านนี้ก็ถือว่า เขาสะอาดครับมูกมืกก็ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ บ่มไม้ใบบ่มใบไม้เราก็จะออกครับ เพื่อให้ดินตรงนี้เขาแห้งเพราะช่วงนี้ยังไงฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ เราไม่ต้องคุมแล้วครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ แต่ต้นอื่นถ้าเขาต้นอื่นไม่เป็นก็ไม่ต้องนะครับไม่ต้องรื้อนะครับไม่ต้องรื้อต้นอื่นที่ไม่เป็นมีอยู่ต้นเดียวครับท่านผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็ มาดูกันครับว่าอาทิตย์หน้าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างครับผมคิดว่าคงจะหาปูนแดงมาทานะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีปูนแดงก็น่าจะเป็นปูนขาวนะครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ